ต่อมาตัวที่ 2 จะเป็นตัวตารางนะครับผม ตัวตารางนี่เราเริ่มจากการตีตารางมันก่อน อันนี้ตีง่ายๆเนาะ ปึ๊บนี่ตีกรอบ เสร็จปุ๊บเราคลิกที่ตารางเลย แล้วก็ดึงมา เราจะได้เป็นตารางมาแล้วนะครับ อันนี้ไว้สำหรับทำพวก landscape ใหญ่ๆเนาะ เวลาเรา อันนี้มันสำหรับเล็กๆ อันนี้ใหญ่ ๆ แบบว่า พื้นที่เยอะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก หลังจากนั้นเรา คลิกทั้งหมดนะครับ มาที่ตัวมัน แล้วก็กดที่ตัวนี้ตัวที่3นะครับ ตัวที่3เราจะสามารถดึงเป็นระดับได้ นี่ อย่างนี้ ตามใจชอบตามใจฉัน นะครับ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ เป็น contour นะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ ทำให้ดูเบื้องต้นนะครับ ว่ามันทำยังไง